สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับจอจีสตอรี่นะครับตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ ระยองธานีหรือจังหวัดระยองนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปริมหาดนะครับสถานที่แสดงวันนี้อยู่ใกล้ริมหาดมากๆ
แต่
แต่ว่า
ไม่มีลม
แดดร้อนมากทุกคน นะครับทุกคนก็เดี๋ยว บรรยากาศจะเป็นยังไงเราจะวาร์ปกันไปให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับอ๋อ
เออประมู
ลืมไป เพื่อนร่วมทริปของเราคือ คุณครูป้าเค้กนะคะคุณครูป้าเค้กค่ะ น้องออยโอ้ยโฮมภาคทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทุกคนโฮมภาคแล้วร่มแห้งค่ะ
เออนี่ครับเอาหนีเลย
น้องน็อตนะคะน้องน็อตบิงค่ะ นอนมาเห็นโฮมไปก่อน ทุกคนลมแรงมากไม่ไปแล้วผมเสียทรงค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงหาดทรายทองแล้วนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้มันจะเป็น สถานที่ทำเลี้ยงหอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็จะมีเขตอุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆตรงนี้แต่ว่าวิวดีเวอร์ ดีมากแต่ว่าตอนนี้เรานั่ง แวะนั่งรับประทานอาหารที่ร้านคุณแม่อะไรอ่ะ
แต่บนนอนตื่น
แม่ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเอากุ้งเพิ่งเราหมึกไอ้อากุ้งประมงหมึก
นะคะทุกคนแล้วก็จะมาดูหน้าตาอาหารมันจะเป็นยังไงจะน่ากินหรือเปล่าเราจะได้อะไรกินกันในเที่ยงนี้นะคะทุกคนก็ เดี๋ยวถ้าอาหารมาแล้วเราก็จะ ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน มาแล้วนะคะหน้าตาอาหารของเรา
มันเลิศ
ก็มีกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็ลอหอยนะคะ อุ้ยสวยมากเลยมุมนี้
พัตลิกิเปียดย้อนแสง
อันนี้ผู้รับคลิปคนใหม่ค่ะน้องเดเวส หยอดไปใส่ก่อน
ข้างหลัง ตายน้ำสตอรี่แม่กับมันแหกไฟลม เข้าไปดูค่ะ มันบอก จอ
เอา
เอามือหอบไป เอามือหอบไป
เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะก็ หน้าตาอาหาร ก็ได้อยู่ก็แซ่บอยู่อร่อยอยู่นะคะเต็ม10ให้8นะคะ ให้8เราให้เท่าไหร่เต็ม10
ให้7.5
โอ้ย นะคะทุกคนตอนนี้ก็ ลมเย็นมากๆเราก็ได้ที่นั่งกันแล้วนะคะ นี่เลยริมทางแบบนี้เลย สวยมาก ดูสิ สวยเวอร์ ลมเย็นมากทุกคน ก็คืนนี้เราทำการแสดงอยู่ที่นี่นะครับ ระยองนะครับ ข้างวัดอะไรนะ วัดตากวนเหรอ นะครับทุกคนก็ใครที่จะมาหาเรามาหาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปแล้วสำหรับคลิปพักผ่อนหย่อนใจไม่หรือเปล่าไม่รู้ มาเดินตากแดดหน้าดำ นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะครับ จอร์จี้สตอรี่แฟนเพจนะครับทุกคนแล้วก็ช่อง YouTube อาร์ลจ็อบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย